โรงเรียนชุมชนตำบลหินปัก ได้ดำเนินการยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างรอบด้าน ภายใต้แนวนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โดยได้ขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนใน 5 ด้านสำคัญ ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน โรงเรียนให้ความสำคัญกับการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ได้แก่ ปรับปรุงโรงอาหารใหม่ทั้งหมด ทั้งงานฝ้า งานสี และการปรับพื้น เพื่อให้เกิดความปลอดภัย ขยายพื้นที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ พร้อมจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมให้เพียงพอและทันสมัย ปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์ ติดตั้งฝ้าเพดานใหม่ ทาสีใหม่ และติดระแนงกันนก เพื่อให้เกิดความสะอาดและเหมาะสมต่อการใช้งาน พัฒนาภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ให้ร่มรื่น สะอาด และสวยงาม ปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นระบบ3เฟส เพื่อรองรับการใช้งานที่เพียงพอ ปรับปรุงห้องน้ำให้ได้ตามมาตรฐาน สุขาดีมีความสุข และได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข ระดับดีเยี่ยม ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารโรงเรียนมุ่งพัฒนาศักยภาพของบุคลากรอย่างเป็นระบบ โดยเน้นการพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพของครู ให้มีความพร้อมต่อการจัดการเรียนรู้ยุคใหม่ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ Active Learning มีการพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง ผ่านการอบรม การนิเทศภายใน และการทำงานแบบร่วมมือ เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนชุมชนตำบลหินปัก ดำเนินงานภายใต้หลักการบริหารจัดการตามหินปักโมเดล ควบคู่กับแนวคิดทำให้ง่ายแต่มีคุณภาพ อันเป็นแนวทางสำคัญจากนายสุภสิทธิ์นุ่มฤทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต1โรงเรียนได้จัดโครงสร้างการบริหารงานไว้อย่างเป็นระบบ แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารทั่วไป กลุ่มบริหารงานบุคคล ซึ่งช่วยให้การดำเนินงานมีความชัดเจน เชื่อมโยงกัน และสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ โรงเรียนได้นำระบบ SMSS ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 1 มาใช้ในการบริหารจัดการ เช่น ระบบบันทึกเวลาเรียน ระบบออมเงิน และระบบสถานศึกษาปลอดภัย ซึ่งช่วยให้การทำงานมีความถูกต้อง โปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้อย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนยังได้มีการมอบหมายภารกิจและความรับผิดชอบของครูแต่ละคนในแต่ละโครงการอย่างเหมาะสม พร้อมทั้งจัดให้มีการประชุม PLC อย่างสม่ำเสมอ เพื่อเปิดโอกาสให้ครูได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ร่วมกันแก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ในด้านการจัดสรรทรัพยากร โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากหลากหลายภาคส่วน ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชน สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนวัดสำโรงใหญ่ รวมถึงกลุ่มสตรีอาสาบ้านพวน ซึ่งล้วนมีส่วนสำคัญในการเสริมสร้างความเข้มแข็ง และยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น ด้านการจัดการเรียนรู้ เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้คิดวิเคราะห์ ลงมือปฏิบัติจริง และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ผ่านกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ พร้อมทั้งส่งเสริมทักษะชีวิต และค่านิยมอันพึงประสงค์ โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกิจกรรมปลูกผัก ทำสวนครัวและการออมเงิน ซึ่งช่วยปลูกฝังวินัย ความพอประมาณ และความรับผิดชอบให้แก่ผู้เรียน นอกจากนี้โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมเรียนเสริมในรายวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ เป็นประจำทุกวันอังคารถึงวันศุกร์ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนวัดสำโรงใหญ่ รวมถึงได้รับงบประมาณจากสภาสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย จำนวน 90,000 บาท ช่วยให้โรงเรียนสามารถพัฒนาการเรียนการสอน และเสริมสร้างศักยภาพผู้เรียนได้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนยังได้รับครูต่างชาติจากโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ มาร่วมจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการสื่อสาร และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากเจ้าของภาษาโดยตรง ส่งผลให้การเรียนการสอนสอดคล้องกับมาตรฐานสากลมากยิ่งขึ้น ด้านผู้เรียน โรงเรียนชุมชนตำบลหินปัก มุ่งมั่นส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาศักยภาพตามความสามารถอย่างเต็มที่ โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออก เรียนรู้และเติบโตในทุกมิติ ส่งผลให้เกิดผลสำเร็จที่โดดเด่นอย่างเป็นรูปธรรม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทั้งในระดับ RT NT และ O-NET มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ นักเรียนยังได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น จากกลุ่มสตรีอาสาบ้านพวน โดยเฉพาะทักษะการทอผ้ามัดหมี่ จนนำไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม รำพวน ทอผ้ามัดหมี่ ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศนวัตกรรมนักเรียนซอฟต์พาวเวอร์ระดับประถมศึกษา ในด้านทักษะอาชีพ นักเรียนสามารถต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ เช่น โบผูกผมจากผ้ามัดหมี่ จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศในการประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน โรงเรียนยังสนับสนุนให้นักเรียนได้ค้นพบศักยภาพและความถนัดของตนเอง ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งด้านวิชาการ กีฬา ศิลปะ และงานแข่งขันทักษะอาชีพ ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องในหลายสาขา พร้อมนี้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพ ในช่วงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อปลูกฝังทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และความรับผิดชอบ เตรียมผู้เรียนให้พร้อมสำหรับการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 อย่างมั่นคงและยั่งยืน ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โรงเรียนชุมชนตำบลหินปัก จะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา สร้างสังคมแห่งความอบอุ่น ให้เป็นพื้นที่แห่งความสุข และแหล่งเรียนรู้ที่ยั่งยืนตลอดไป